สวัสดีครับสวดมนต์มหาจักรพรรดิยอดร้อยสองครั้งที่26ประจำวันที่28่สิมกราคมสองพบแดัตรนี้วันที่28่สิบแปมกราคม2องพันาร้เป็นวันที่ยี่ข้าพเจ้านายวันชนะพุทธทงชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายประสูติพระปริแลมนต่างๆถวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อใน,ในอัคราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถอดบทที่1บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัทธรรม,มังมุนีราชสัตสุชันตุสักพระโมคทังสักเเคกาเมจรูเปศรีสีคารัตะเตจันตะริเควิมาเนทีเปรัเถจาเมตารุปณนะคหเนเคหาวัตถุมิเขตเตภุม,มาจยันตุเทวาชาราตทะลาวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติดทันตาสติเกยังปุนิวารวัจานางทัสสาทโว เมสุชันตุธรรมสวรรคารอยัมพัทันตาธรรมสวรรคารอยัมพัทันตาธรรมสวรรคารูอยัมพัทันตาบทที่สองบทบูชาพระตนะไตอิม kind of um, ah ินาสกาเรณะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะสังคังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระตนะไต อาหารหังสัมมาสัมพุทโธพระวาพุทธังพระวันตังอภิวาทเทมิสวาคาโตพระขวาตาธรรมูธรรมังนามสามิสุปฏิปันโนพระขวัโตาสาวะกะสังคโคสัง,งคังนามามิ <c oughs> บทที่สี่บทสวดนามการสิทธิคาถานะโมตัสสะพระขวะโตอรหะโตส,สัมมาสัพพุธทธัสสะนะโมตัสสะพระขวะโตอรหะโตส,สัมมาสัมพุธทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ <S ie> <Took ination S 1> ุท <Dana>. ธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณะคมนาปาทะพุทธังสรณนังคจชามิธัมมังสรณนังคจชามิสังฆังสรณนังคจชามิทุติยัมปิพุทธังสรณนังคจชามิทุติยัมปิธัมมังสรณนังคจชามิทุติยัมปิสังฆังสรณนังคจชามิตติยัมปิพุทธังสรณนังคจชามิ ตัตียัมปิธรรมังสรนังขจามิตัตตียัมปิสังขังสรนังขจามิบทที่6กบทสวดสัจจกิริยาคถานติเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเณโสติเมโหตุสัพทานติเมสรนังอัญญธรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเณโสติเมโหตุสัพทานติเมสรนังอัญญสังโฆเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาสักเกสุวิหรารติกัปิราวัตุสมิงมหาวานเนมหาตาภิขุสังเคนะสัตทิงปัจ,จับมเตหิภิขุสัเตหิสัเพเหวอาอรหันเตหิ ทัาหิจะโรกะตทาตูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหุนติพระควันตังทัศนายะพิขุสังคันจา่าอัถโคจตุน,นังสุดทาวาสากายิกานังเทวานังเอตะทะโหสิอายังโขพระควาสเกสุวิหรารติกาปิลวะวัตุสมิงมหาวเนมหตาพิขุสังเคณนะสัตทิงปัญจามเตหิพิขุจเตหิสัเพเหวะอระหันเตหิทัศหิจะโรกะตทาตูหิ เทวตาเยปูเยะสันนิปติตาโหติพระควตังทัศนายะพิขุสังคันจะยันนุณนะมายามปิเยณนะพระควาเตนุป,ปะสังกะเมยยมะอุป,ปะสังกะมิตวาพระควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยา마ติอัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามะพระวาปุริโสสัมมันจิตังวาภาหังปะสาเลยยะปะสาร,าสาริตังวาภาสังภาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระควโตปุรโตปาตุระหังสุอระโคตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระควโตสันธิเกอีมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมะสมยังทักกิตาเยวะอปราชิตังสังคันติ อะระโคอัป,ปราราเทวตาพระควโตาสาติเกอิมังกทาทังอภาสิตัตระพิโวสมาทะสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกลางสุสารถีวะเนตานิฆาเหตวาอินทริยานิราขันติปันธิตาติ <c oughs> อทระโอัป,ปราราเทวตาพระควโต สันติเกอกมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปารีคังอินทะขีลังโอหัตจ,จักะ,ะเมชาเตจะรันติสุทาวิมะลา,าจักขุมตาสุทันตาสุาาาปปาาสูนาคาติอัตโคอปาราเทวตาปะคะวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเคจิพุทธังสารนังคาตาเสณนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติอัตโคภะควาภิขูอามันเตสิเยพูยเยนะพิขเวทศะส,ะสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนายะพิขุสังคัญจะเยปิเตพิขเวอเหสุงอตีตามัททานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานัง เอตตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอาเหสูงเสยยะถาปิมายหังเอตาระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปิภักขวันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสนิปฏิตาภวิสันติเสยยะถาปิมายหังเอตาระหิอาจิขิสามิภิกเวเทวกายานังนามามิกิตายิสามิภิกเวเทวกายานังนามามิ เทศิสามิพิขเวเทวะกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมณสิกะโรธะภาสิษสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิขูพระขวตโตปจัจจโสสุงพระควาเตตะทวจะสิโลกะมะนุก,กัสสามิยะถะภูมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขภรังปหิตตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัล,ลีนาโลมะหังสา พิสัมพโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิโยปัจจพิโยปัญจ,จัสเตยัตวาวเนกาปิระวัทเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสนระเตเทะวะกายาภิกกันตาเตวิชานาถาภิกโบเตจะอาตปามักรุงสุตวาพุทธศาสนานังเตส,สัมปาตุระหุยานังอมนุษยานะทะสนัง อเปเกสัตตมัทคุงสหัสสังอัฏฐสัตติงสตังเอเกสหัสสานงอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสัพพาผูตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจกุมาตโตอามาตยิสัทธาสาวเกสาสนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาาพิขบูเยโวหังคิตายิสามิคีราหิตอนุปุพโสสัตตสหัสสวยะขาภูมากาปิละ วัฒวาอิทิมันโตช ah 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 as ุติม ah ันโตวันนวันโตยัสัสิโนมูธามนาอภิการมุงพิขูนังสมิติงวะนังฉะสหัสสายเหมะวตายะขานานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนมูมามนาอภิการมุงพิขูนังสมิติงวะนังสาตาคิราติสหัสสายขานานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิการมุงพิขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสลสะสหัสสายะขานานตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิการมุงพิขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิการมุงพิขูนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหะิโกเวปุลสะนิเวสนัง พีโยนางสตตะสหัสสังยักษานังปริยุปปยยรุปปาสติกุมพิโรราชาค่าิโกโศปาขาสมิติงวะนังปุริมันจัตทีสังราชาทัตตร,รัตโทภาษาสติคันทัพพานะคันทัพพานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทะนามะมหัพราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกรมุงพิขูนางสมิติงวะนัง ทักินันจะที่สังราชาวิรุณโหตปัสสะสติคุมพันธานังอาทิปติมหาราชายัสสสิโสพุทต,ตาปิตัสสะภาโวอินทนามะมัาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยัสสสิโนโมทานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวานังปัจจิมันจะที่สังราชาวิรูปกโ,โขปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสพุตตาปิตัสสะภา,าวอินทนามะม,มัาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทามนาอภิกาุมภิกูนางสมิติงว่านางอุตรัญจะตีสังราชากุเบโรตปะสาสติยขานางอาธิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสะพาโวอินทนามามหะพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิการมูภิคูนางสมิติว่นนางปุริมะทิสังทัตตารโรท,ทักขิเนนะวิรุณหโกปัชฉิเมนะวิรูประโคกุเวรุตรงทิสังจัตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทะลมานาอัตถังสุวะเนกาปิละวัเทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทนกการมาเสตโทจะกิน,นุมันทุนิมันทุจะปะนาโท อุปะมันโยจะเทวสูตจะมาตาลิจิตตะเสโนจจะคันทัพโพนโรราชาชนโนสโพ <c oughs> อาคูปัญจะสิโคเจวะติมพะรูสุริยะวัชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทับภาษาราชุพิโทมโมทะมานาอภิกามุงปิคูนังสมิติงว่านังอาธาคูนาภาษานาคาเวสาราสหาตัจชากากัมพระสัะ ตาราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตารธาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันนมหานาโคโยปาคะสามิติงวานังเยนาคาราเชสหัสสารันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธาจักขูเวหายะสาเตวะนะมัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตธา,านาคาราชานะมาสิ สุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทธโธสันนะหาหิวาจาหิอุปะวะหายันตานาคาสุปันนาะสรณะมะกังสุพุทธทังชิตะวชิระหัตเถนะสะมุทงังอสุราสิตาพาตาโรวาสะวัเสเต,เตอิทิมันโตยัสสิโนคาระกัญชามหาพิสมาอสุราทานะเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจะปะ หาราโทนมุจิสะหะสะตันจะปุริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุป,ปาขมุงสามัยโยธานิพัทันเตพิขูนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยธราขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสัสสะหะเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสนทเสเตสัสธากายา สเพน,นานตตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยัสัสโนโมธามานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวะนังเวณทูจะเทวาสาหลีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทัสุปานิสาเทวาจันทะมาคูปุรคิตาสุริยัสุปาณิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตาวาอาคูมันทะวาลาหากาวะสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทัโท ทเสเตทัสทากายาสเพน,ะนานตาวาน,นิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันณนะวันโตยัสิโนโมทามานาะอภิกามุงปิขุนางสปิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชาละมักขิสิขาริวาอฤริทธธกาจะโรชาจะอุมมาปุภานิภาสิโนวรุณาสหธรรมมาจากจุตาจะอเนชากาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวะวาสะวะเนสิโน ทเสเตสัสถากายาสเพนานัตตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยัสัสิโนโมทามามนาอภิการมงผิขูนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปะทูสิกาอาคูอาคูาคาคมโนปะทูสิกาอธา,าคูหารโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสัสิโน ทเสเตทสธากายาสัเพนานัตตะวน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณนะวันโตยัสสสิโนโมทม,มานาอภิการมุงภิคูนางสมิติงว่านางสุก,กากรุม,มหาอรุณาอาคูเวขานาสาสหะโอทาตคายหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสาธามัตตาหาระคชามิสกาจะยะัสสสิโนถนานยางอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทศเสตทศธากายาสเพนะนัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยัสสิโนโมทานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวะนางเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยัสสิโนสัมภิตกาลามะเศรฐาโชตินามาจะอาสวะนิมานรัตติโนอาคูอัฐาคูปะรนิมิตาทศเสตทศธากายาสเพนะนัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมทานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวะนาง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนารัตะวานิโนนามันวเยนะอาคันุงเย,ยจันเยสัทิสาสหาปะวุฒธธาชาติมขีรังโอคะติน,นะมะนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอะสิตาติตังสุพราม,มาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคาะเสมิติงวะนังสหัสสพรมมามะโรกานังมหาพรมมา พิติฐติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเสธะอิสราอาคูปันปจเจกวาสวติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาดิโตเตจะสัพเพอภิกกันเตสินเทเทเวสพรมเกมาราเสนาภิกามิปัสสะกันนะหัสะมันทียังเอทะคันนะหัตทะพันธทะราเคนะพันธะมัทูโสมาตตาปาริวาเลทะมาโวมุนจิต ท่าโกจินางอิติตัทะมหาเสนกันนะเสนางอเปสยิปานินาตะละมาหัจจะสรังกตวาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคยะถะถะนยันโตสวิตชุโกตัทาโสปัจจุทาวติสังกุตโธอัศยังวเสตันจาะสพังอภินยายะววะกิตวานะจักคุมา ตาโตอามันตยยสัทธาสาวกเกศาสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิคบเตจะอาตบปามักกรุงสุตวาพุทธศาสาสนางวิตาราเคหิปาักามุงเนสังโลมปิอินชยุงสัพเพว,วิชิตะสังคามาพระยาติตายส,าสัสโนโมทันติสาหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ